ารย์ก็เหมือนครูสอนนั่นแหละ
เออ
ไม่ดุเด็กก็เด็กก็ไม่ฟัง
เอาอย่างนี้ไหมไป
กูก็ดูแล้วแต่ไม่รู้จะว่าไงกันคนแบบเข้าใจนะแบบโอ้ยมาเจอกันปีใหม่
แยก แยกไปคุยกันเอง
แบบเออ แล้วก็แจกของขวัญอีกอาจารย์โอ้โห คือคาราโอเกะนี่ร้องเพลงไม่ได้ร้องเลย
ต้อง ต้องตั้งโต๊ะประชุมแบบไม่คุยกันไม่ได้
จับรางวัลแจกกันน่ะ
เจ้าของขวัญอย่างเดียว
อะ
มันเกือบ40คนน่ะ
อืม
กว่าจะจับรางวัลแหมว่าลีลาไอ้คนดำเนินการไอ้จันดมกว่าจะรีบได้แต่ หมดเวลากันแล้วเผอิญวันนั้นต้องไปงานศพอีก งานศพจันตุ้ยไงดูนี้เอ้ยไม่ใช่
พ่อตา
งานศพจัน
พ่อ
พ่อตา
พ่อตา
พ่อตาเขา
ตา
ไปก็พอดีเลย
เออ
หนูว่าแงกอยู่กับแม่
เออเราก็เลยแบบ มันก็รีบอีกอะจริงๆถ้าไม่มีอันนั้นก็เลื่อยเฉอยไปได้อีก
ไม่สนใจไปอบรมนครนายกบ้างคะนอนนั่น
ก็คุยกันสิครับ
ไปไหมเออ
คุย คืออย่างนี้ครับ สุนิต
ใช่ ฮะหนูมีที่
คือประชุมคราวหน้าเนี่ยนะ
ไม่แพง
คือไม่ใช่ตอนเนี้ยนะ
ก็ไปคุยกันอีกไม่ได้ทำอะไร
นี่ตอนเนี้ย นี่ผมจะคุยกับอาจารย์ตอน พวกเรายังไม่มาอยู่กันสองคนสามคนเนี่ยผมบอกเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ผมเป็นรองผอหอศิลป์อยู่อะ
เมื่อก่อนเราไปทะเลกัน
เออ ผมจัดอบรม9 สัปดาห์และสัปดาห์ที่10อะไปนอกสถานที่ไปนู่นอะไรบางแสนนครนายกไปอะไรนะ
ภัทรวดีอ่ะ ภัทรวดี หัว
พัทยาอะไรไม่รู้ว่าไปหลายที่อ่ะ
ที่ไหน หัวหินแบบภัทรวดี
เออ แล้วเสร็จแล้วไปนั่งวาดรูปกัน
ชวนอาจารย์
นั่นแหละดี
แต่ตอนเนี้ย
กว้างไปด้วย
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรทำไม่ได้
นะ ไปนครนายกก็ดีนะคะ
หรือว่ามันค่าครองชีพมันจะสูงขึ้นก็ไม่รู้
ใช่ คอนยกอ่ะใกล้ๆ
เออผมก็เห็นด้วยนะ
ก็ไปคุยกันอีก
ก็ต้องคุยกันเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวบริการ
เนี่ย
ไปก็ไปคุยกันอีก
เดี๋ยวประ
บริการสถานที่
เดี๋ยวประชุมสักเนี่ยฮะปลายมีนาหรือต้นเมษาเนี่ยนะครับ
บริการสถานที่ราคาประหยัด
เออ
ดีน้ำให้เล่นด้วยใช่
เฮ้ย
เดือนเสาร์
บัวสวยละ
ค่ะ
ที่ไหนนะ
อาจารย์
บ้านญาติหนูเองสวนลุงเล็ก
เอ้า
โอ้
ตายห่าผมเล่นอยู่ทุกถ้าผมไปนครนายกผมต้องไปสวนลุงเล็ก
สวนลุงเล็ก น้ำตกน้ำตกไหลผ่าน
ชี้นำ
แหมสวนลุงเล็ก
ผมต้องไป
ตอนนี้มุมใหม่สวย